ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ท่าน อาจารย์กฤษณัทนะครับ กีรติการอมรสิรินะครับ ผู้ที่มีเสียงไพเราะ แล้วก็เป็นครูนะครับ ทั้งครูตัวจริง แล้วก็ ครูใน Oxcash ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นไอดอลของผมเลย เนื่องจากว่า ท่านยังมีโอกาสนะครับ ได้ถ่ายทอด เขาบอกว่า คนที่มี ความรู้นะครับ ผู้ที่มีความรู้ มีความเก่งกาจ มีความเชี่ยวชาญเนี่ยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดของความรู้สูงสุดก็คือ การถ่ายทอด ที่เป็นวิทยาทาน นี่หมายความว่าหลายๆท่านนะครับ โค้ชครูทุกท่าน ที่อยู่ในที่นี้ ท่านได้ทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ของโลก เพราะว่าเราได้มีโอกาส ได้ถ่ายทอดเป็นวิทยาทาน วิทยาทานเป็นเรื่องดีนะครับ เป็นการถ่ายทอดในเรื่องที่ดี แต่ถ้าเราไป ถ่ายทอดในเรื่องของคนอื่น ถ่ายทอด เบื้องหลังเขาด้วยความลับๆ แล้วก็เรียกว่าการนินทานั้นเนี่ย เขาไม่ถือว่าเป็นวิทยาทานนะครับ ไม่เป็นวิทยาทาน เพราะฉะนั้นการเป็นวิทยาทานก็คือการนำเรื่องดีๆนะครับ เราเชื่อมั่นว่า Oxcash ของเรานะครับ เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่ผมจะได้อยู่ในสังคมที่มีความรักความอบอุ่นในวันนี้ ผมได้มีท่านหนึ่งนะครับที่ เป็นเสมือนน้องชาย เป็นเสมือนครู เป็นเสมือนเพื่อน เขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับหลายๆคน ในเบื้องลึกพื้นฐานของเขาจริงๆ เขาเป็นคนที่ มีความคิดสร้างสรรค์ นะครับ ผู้นั้นคือท่านดร.สมคิดพงษ์ ซึ่งวันนี้ท่านก็ได้ประจักษ์แล้วว่าสิ่งที่ท่านเนี่ยนะครับเป็นอยู่เนี่ยท่านกำลังทำงาน ทำหน้าที่ในสิ่งที่ท่านชอบ เพราะว่าท่านเป็นคนที่ไขว่คว้าหาความรู้ด้วยประสบการณ์ วันนี้ถ้าหากท่านไปดูในโซเชียลครับ คนที่เขายอมรับมากที่สุดก็คือผลลัพธ์นะครับ คนที่มีผลลัพธ์ไม่ใช่ใบประกาศ เห็นไหมครับ วันนี้เด็กๆนะครับ หลายท่านโดยเฉพาะ ท่านอาจารย์กฤษณัฐเนี่ย ท่านจะเข้าใจดีเพราะว่าท่านได้ไปสอนในมหาลัย จะรู้ว่า คนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาคิดอะไรกัน นะครับดร.สมคิดเนี่ยเป็นท่านหนึ่งที่ มีองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องคนเนี่ยเยอะมากเลย แล้วผมเองก็ได้เรียนรู้กับท่านเนี่ยหลายเรื่องนะครับเราอยู่ด้วยกันเนี่ยหลายปีแล้วก็มาช่วยในงานในส่วนที่ผมเป็น ข้าราชการรับราชการท่านก็ได้มาช่วยในงานหลายเรื่องหลายอย่าง แล้วก็เห็นความตั้งใจของท่านครับ สิ่งหนึ่งที่ ท่านเนี่ยนะครับ มุ่งหวังและจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่ผมประทับใจเรื่องหนึ่งก็คือว่า จะทำอะไรก็แล้วแต่ ต้องมีคุณธรรม ท่านบอกผมว่า ธุรกิจ ต้องเป็นธุรกิจคุณธรรมเท่านั้น ที่เขาจะทำแล้วท่านเนี่ยไปเจอมาหลายอย่างหลายเรื่องนะครับ แล้วท่านก็ถอยฉากออกมาถ้ามันไม่ใช่เป็นธุรกิจคุณธรรม ซึ่งผมเองก็ประทับใจในเรื่องนี้แล้วเราก็เองก็เป็นคนที่ ชอบเพื่อนแล้วก็สังคมแบบนั้นด้วยนะครับ แล้วอีกท่านหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสเข้าร่วมกับ Oxcash ด้วย เกิดทีแรกก็จากข้อกังวลข้อสงสัยมากมาย แต่ท่านนี้พูดในเวลาอันสั้น แล้วท่านดร.สมคิดก็เป็นคนเก่งนะครับที่ จะให้พี่ชายเนี่ยไปเจอคนคนหนึ่งนี่ท่านก็พยายามประสานงาน มากนานมากเลยว่า ต้องไปเจอคนนี้คนนี้คนนี้ ย้ำบ่อยๆเกือบทุกครั้งเลยนะครับ นั้นท่านก็จะมีวิธีการในการที่จะ ให้เรามีโอกาสนะครับได้ไปเจอผู้รู้กว่า หรืออาจจะรู้ไม่กว่าก็แล้วแต่แต่ท่านใช้บุคคลที่3ในการที่จะให้ผมเนี่ยมีโอกาสได้เข้าร่วมธุรกิจเนี่ย แล้วก็ท่านก็มองว่าผมเองเนี่ยเป็นพี่ชายคนหนึ่งที่มีแนวความคิดแบบเดียวกันนี่แหละ ท่านก็แสวงหานะครับแต่ว่าท่านเวลาที่ท่านไปแนะนำใครก็แล้วแต่เนี่ยแต่ละคนเนี่ยท่านก็จะมองเหมือนกันไม่ใช่ว่าใครก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ขอขอบคุณและท่านก็เป็นคนหนึ่งในบัญชีทองคำของผมเป็นคนแรกๆด้วย ครับเวลาเราทำรายชื่อเราจะมีบัญชีทองคำใช่ไหมครับ แล้วก็ท่านพิมพ์วิไลบุตรศรีภูมิเนี่ย เป็นผู้ที่พาผมเปิดกระเป๋าเลย แล้วก็วันนั้นนะครับก็เปิดกระเป๋าเป็นครั้งแรกครับ ครั้งแรกเลยนะครับแล้วก็ ไม่ได้มีเงินทองอะไรนะครับก็ 3,000 กว่าบาทนะครับซึ่ง ท่านก็ช่วยอนุเคราะห์ในการทำให้มันสำเร็จในวันนั้นครับเพราะท่านมีประสบการณ์ใน Oxcash มากและเป็นคนที่จริงใจมากๆครับแล้วก็มีน้องชาย อีกคนหนึ่งคือท่านรองรณพัฒน์บุตรศรีภูมิ นะครับท่านนี้เนี่ยพอไปได้สัมผัสแล้วเนี่ยเคยออกไปสปอนเซอร์แล้วก็ไปเดินทางไปดูงานกับท่านเนี่ยที่ท่านไปทำงาน มวลชนของท่านเนี่ยทั่วประเทศไทย ส่วนมากจะเป็นมวลชนเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกร นะครับที่ท่านอยู่เป็นเครือข่ายของเกษตรกรที่ท่านอยากจะผลักดันทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็ทำมาหลายเรื่องหลายอย่างแล้วก็ดร.สมคิดท่านก็อยู่ในวงการแบบนี้เนี่ยเราก็มองเห็นว่าบางทีเนี่ยเราอยากช่วยเขาเนี่ยมันช่วยเขาไม่ได้ เนื่องหลายๆอย่างเป็นโครงสร้างนะครับหลายๆอย่างที่เราไม่สามารถที่จะช่วยอะไรเขาได้เลย นะครับทั้งๆที่เรามีแนวคิดที่ดีแล้วก็เขาก็มีความตั้งใจที่ดี นะครับจนมาถึงวันนี้แหละนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ ท่านท่านหนึ่งนะครับที่ เป็นคนที่เป็นเหมือนกับเพื่อนนะครับ เป็นเหมือนกับครูเหมือนกัน นะครับ แล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นญาติคนหนึ่ง ซึ่งท่านก็เป็นห่วงเป็นใย นะครับ เป็นชื่อคนเอ๊ะโค้ชจักรครับ แต่ก่อนเนี่ยผมก็ถนัดเรียก โค้ชจักรโค้ชจักรนะ แต่ท่านก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นเอกพลสิริรัฐวุฒินะครับ ซึ่งเป็นนักวางแผน เป็นนักการติดตาม follow เนี่ยเก่งมากเลย แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจนะครับ แล้วก็มีเทคนิคในการทำงานโดยเฉพาะในเรื่องการขายเนี่ยนะครับ ท่านจะมีเทคนิคจะมีวิธีการนะครับ จะขายยังไงแบบไหนนะครับ แล้วก็ท่านก็ปรับมาเป็นเรื่องการขยาย ท่านก็จะเข้าใจอีกนะครับว่า เราจะต้องขยายนะครับ ต้องมีการขยายอย่างไรนู่นนี่นั่นนะครับ ท่านจะบอกเสมอว่าที่ออกแคสต้องมีซ้ายขวานะ ต้องมีซ้ายขวาอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วเวลาการลงทุนครั้งหนึ่งเราต้องเป็นผู้บอกเขานะครับว่าเขาจะก้าวหน้าได้อย่างไร เราก็อาจจะมีคำแนะนำนะครับ เพราะว่าเขามาใหม่ๆ อย่างบอกว่าเนี่ยอย่างต่ำสุดเนี่ยคือต้องเป็นแบบนักธุรกิจไปเลยนะ หรือว่าเป็น นัก เรียนรู้อย่างสล็อต3สล็อต5มันจะเหมาะที่สุด อันนี้ท่านก็พูดด้วยความนิ่มนวลแล้วก็พูดด้วยความห่วงใยหวัง ไม่ใช่พูดโน้มน้าวเพื่อที่จะอยากได้เงินเขานะครับ อันนี้ก็เป็นที่เจตนามากกว่า เพราะฉะนั้นท่านมีเจตนาที่ดีด้วยความรักและจริงใจนะครับ เป็น ไอดอลแห่ง inner เลยนะครับ แล้วอีกท่านหนึ่งซึ่งก็ได้สัมผัสกับท่าน แล้วก็ท่านก็มาทำงานนะครับ ออกมานะครับ มาช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ฟังท่านการสปอนเซอร์ เทคนิคการสปอนเซอร์ของท่านนะครับ แล้วท่านก็ได้สอนหลายเรื่องนะครับ หลายหลายอย่างเหมือนกันนะครับ ที่เราได้รับนะครับ ท่านอิสรพัฒน์ธรรมปานนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดนะครับ ท่านจบมาทางด้านเศรษฐศาสตร์ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการใช้เครื่องมือเทคนิคในการทำงาน โดยการใช้ระบบการเคลื่อนคนเข้าฟังก์ชันต่างๆนะครับ แล้วอีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็นโค้ชนะครับที่คอย นะครับประคับประคองนะครับ แล้วก็ประสานงาน ในการที่จะมีวิทยากรเข้ามาให้องค์ความรู้ต่างๆ ท่านก็จะเป็นโค้ชใน UBT ทีมของเรานะครับคือท่านทิพย์สุตาโชติครีวันนะครับท่านเป็นการอำนวยการความสะดวกการวางแผนกิจกรรม ในการประสานงานพัฒนาทีมงาน สู่ผู้นำที่มีคุณภาพ อีกอย่างหนึ่งก็คือท่านเป็นคนที่มีบุคลิกภาพดี จิตใจกว้างนะครับ เป็นตัวอย่างด้านบุคลิกภาพด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ แล้วก็เป็นสำคัญที่ยิ่งใหญ่ที่ผมประทับใจเป็นไอดอลในเรื่องของระบบนะครับ แล้วท่านก็เป็น core team Oxcash Thailand ให้กับเราด้วย นะครับ ท่าน <coughs> พลอยพรหมโชติคีรีวัฒน์นะครับเป็นผู้ที่ให้ mindset ในเรื่อง 6 Why 8 แล้วก็กระบวนการทำงาน 8 step ที่ง่ายและทรงพลัง นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็น คู่ขวัญกำลังใจของเราซึ่งได้พูดข่าวให้เราฟังแล้วก็เพราะพริ้งมากนะที่ท่านพูดได้แบบ คำโตๆอ่ะเขาเรียกว่า เป็นมีพลังและมีองค์ความรู้เยอะมากเลยนะครับก็คือท่านณัฐวัฒน์อิสรานุเคราะห์นะครับ ที่เป็นผู้สื่อสารให้กับท่านแฮปปี้มาโดยตลอดแล้วก็เสียสละนะครับแล้วก็ เป็นไอดอลผมคนหนึ่งนะครับที่ผมได้มีโอกาสนะครับได้พูดเรื่องแผนเนี่ยก็คือ ใช้คลิปของท่านนะครับณัฐวัฒน์นี่แหละนะครับหรือพี่ก้องของเราแล้วตอนแรกๆผมก็ฟังท่านหลายหลายรอบเหลือเกินนะครับแล้วก็มีความประทับใจมากๆโดยเฉพาะผู้มีเสียงใสนะครับขอบคุณท่าน MC อาจารย์กฤษณัฐกิรติการอมรศิรินะครับเสียงไม่เคยตก มันถ้ามาอยู่อีสานต้องเป็นหมอลำแน่ๆเลยผมว่า นะหมอลำเสียงอีสานเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ ท่านไม่ธรรมดาเลยนะครับแล้วก็โค้ชครูทุกท่านแล้วก็หุ้นส่วนสมาชิกออแคสนะครับผู้ที่มีจิตใจที่ดีงาม แล้วก็โค้ชครูทุกท่านเลยนะครับโดยเฉพาะ ก็ต้องขอบคุณทีมงานของผมเองนะครับ วันนี้ผมถือว่าหนึ่งคนเนี่ยหนึ่งองค์กรครับผมก็มี 3-4 องค์กรแล้วนะครับที่จะผลักดันให้มีโอกาสนะครับรุ่งเรืองในออแคสของเรานี้นะครับ นั้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับไม่ว่า คุณ ดอกไม้นะครับคุณพี่ตุ๋ยนะครับอาจารย์วิชัยคุณเนตรภานะครับแล้วก็อีกหลายท่านนะครับที่นี่นะครับ กำลังติดตามกันเพื่อมาเรียนรู้กันอยู่ครับ จริงๆผมเองเนี่ยเป็นคนนะครับที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมาอยู่อำเภอโนนไทยนะครับ ตอนที่ผมเกิดเนี่ยผมเกิดที่บ้านบุนะเป็นบ้านบุเป็นบ้านที่อยู่อีสานนี่แหละนะครับ เป็นลูกชาวนาแต่ว่าพ่อเนี่ยเป็นหัวนักการค้า แม่นี่ชาวนาคือชอบดำนามากแม่จะดำนาตอนกลางคืนนะครับผมเองเนี่ยก็เป็นลูกคนแรกครับมีลูกกัน4 คนครับมีลูกเป็นลูกคนแรกเลย สิ่งหน้าที่ของผมก็คือว่า ก็คอยทำ หาอาหารไว้ให้แม่กับพ่อที่ไปนากลับมาเนี่ยเราเรียนหนังสือก็มา ทำหุงข้าวหาอาหารกับน้องๆแล้วก็ดูแลน้องๆนะครับร่วมกัน แล้วก็อยู่ที่บ้านนะครับหลังจากนั้นมาก็มาเปิดทำเพิงเล็กๆนะครับก็เรียกบ้านผมเรียกว่าเพิงบ้านท่านเรียกอะไรก็ไม่รู้นะที่เอาสังกะสีนะครับมาวางเป็นหลังคาแล้วให้มันเป็นแงนๆเหมือนทุกวันนี้เป็น modern นะเรียกว่า modern นั่นแหละแล้วก็สังกะสีอ้อมนะครับแล้วก็นอนอยู่ในนั้นแล้วก็ขายของในหมู่บ้านเป็นบ้านคนแรกขายสินค้านะครับพ่อเป็นคนชอบแบบนั้นนะครับแล้วก็ทำนาด้วยนะครับ ผมเองเนี่ยไม่ชอบทำนาเพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ตัวเล็กนะครับเวลาผมไปหาปลาเนี่ยครับมันตกคันนานะ มันจุกไปเลยนะครับผมก็เลยไม่ชอบทำนาแล้วล่ะเพราะว่าผมไม่ไหวแล้วก็เลยชอบเรียนพ่อเนี่ยนะครับจะเป็นคนที่คอยกระตุ้นนะผมมาวันเนี้ยผมเห็นเขาสร้างแรงบันดาลใจพ่อผมเนี่ยคือเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจที่ดีมากเลยแม่จะเป็นคนคอยสนับสนุนนะครับแต่พ่อเป็นคนสร้างแรงบันดาลใจนะครับเวลาทุกปีเนี่ยนะครับลูกนะครับตอนนั้นผมอยู่ น้องชายนะครับน้องชายเนี่ยอยู่ป.1 คนที่3อยู่ป.1 คนที่2นี่อยู่ป.2 ผมนี่อยู่ป.3 คือเรียงกันมาเลยป.1 ป.2 ป.3 ใช่ไหมครับพ่อจะต้องถามทุกครั้งเลยพอปิดเทอมก็จะเปิดเทอมถามว่าใครจะเรียนต่อ ให้ยกมือขึ้น ผมนี่จะยกคนแรกเลย นะแต่คนที่2นี่ไม่ยกมือเลย คนที่3เนี่ยยกครึ่งนึง แล้วคนที่4เนี่ยคือตามแล้วแต่แม่ ครับคนที่4แล้วแต่แม่รู้ไหมครับชีวิตตอนนี้คืออะไรผมเป็นคนเดียวครับที่เรียนจบสูงที่สุดและได้รับราชการ ส่วนคนที่2นี่ทำนามีที่ดินนะมีที่ดินซื้อที่ดินที่นาทำไร่ทำนาก็อยู่ดีแล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นอยู่ในบ้านแล้วก็แต่งงานคนบ้านเดียวกัน แล้วคนที่2คือที่3นะครับเป็นคนที่ฉลาดนะครับแต่ออกเขาเรียกว่าฉลาดแกมโกงเขาเรียกงั้นคือไปเรียนเนี่ยไปเรียนม.1 เนี่ยนะครับ ก็ต้อง หนีไปครับ แล้วก็ต้องกลับมาพอม.2 หนีไปแล้วก็กลับมาเรียนม.3 หนีไปจนแค่ม.3 ไม่กลับแล้วต้องมาเรียนที่กศน.จนจบม.6 แล้วก็เป็นผู้รับเหมาเป็นคนใจใหญ่เป็นนักดนตรีเป็นผู้รับเหมาใหญ่เลยพอปี 40 นะครับ จากที่มีทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเหลือมอเตอร์ไซค์คันเดียว อันนี้ก็เคยก็เห็นจากน้องนะครับแล้วตอนนี้ก็ เป็น ต้องรับจ้างเรื่องอาชีพทางด้านนั้น แล้วก็น้องสาวก็คืออยู่ที่บ้านก็มีโรงงานขนมจีนนะครับแล้วก็อยู่กับแม่นะครับสืบทอดแม่เพราะว่าไปไหนไปกับแม่ตลอดเลยแล้วก็ถ้าแม่ไปเรียนด้วยไม่ได้เขาก็เลยเลิกเรียนก็มาเรียนจบที่กศน.เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นผมว่าคนเราเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ว่าเรา มีเป้าหมายชีวิตอย่างไรตอนนั้นก็ไม่รู้คำว่าเป้าหมายหรอกแต่ว่าวิธีคิดของเราคือว่าเราจะเรียนตลอดเลย เราก็อยากจะเรียนตลอดเลยเราก็เลยได้เรียน แล้วใครมีพฤติกรรมยังไงชีวิตก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆผมถึงบอกว่าขอบคุณอย่างมากเลยที่ผมมีโอกาสนะครับได้เข้ามาอยู่ในออแคสนี้ ที่ท่านพิธีกรนะครับหรือ MC นะครับ ได้นะครับ พูดนะครับประวัติของผมนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะเยอะมากเลย ผมก็อยากจะตั้งใจนะครับที่จะบอก ถ้ามีอะไรที่มากกว่านั้นอีก อยากจะบอกว่า อะไรที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับ บางอย่างมันประสบผลสำเร็จแต่มันไม่สามารถต่อไปได้อีก อย่างยกตัวอย่างการรับราชการ ผมไม่สามารถยกให้ลูกผมได้เมื่อ60 ปี อันนี้เห็นชัดเจนแล้วก็ให้บอกว่า ผมเนี่ยจะมีความรู้จากเรื่องธุรกิจเนี่ยจากเพื่อนนะครับ แล้วผมเองเนี่ย เป็นคนที่อีโก้สูงมาก แต่ก่อนนี้เป็นคนอีโก้สูงหมายความว่ามีถือตัวตนว่า เพราะว่าเราอยากทำอะไรเราทำได้นะตอนนั้นนะครับเราเรียนเนี่ยอยู่ในอันดับที่แบบว่ากลางๆนะครับแล้วก็มาค่อนข้างต่ำกลางๆมาโตตลอดนะครับ แต่มีช่วงหนึ่งตอนที่ผมอยากจะเรียนนะครับ ผมอยากเรียนไปเรียนโปรแกรมเนี่ยพอไปตั้งใจสมัครเรียนเองเนี่ย ผมก็โดดเด่นขึ้นมา 10% ของเรียนที่ได้รับโควต้าไปเรียน เห็นไหมฮะคือชีวิตคนเราอ่ะ มันอยู่ที่เราอ่ะตั้งใจหรือเปล่าผมก็เห็นตัวเองนะแล้วผมมาดูว่าเรามารับราชการก็ดีแล้วแต่มีอุดมการณ์ด้วยใครประกันใครไปก็แล้วแต่หรือว่า เอแวมอะไรไปหาผมเนี่ยผมก็บอกขออนุญาตยกมือไหว้เลยว่าผมขอเถอะว่าเรื่องนี้ผมไม่สนใจนะครับ แต่ด้วยสิ่งที่เราทำกับเขามันก็มาเจอกับเรา แล้วสิ่งที่ผมไม่ชอบเลย ในวันนั้นกลับมามีความรักและหลงไหลในวันนี้ นะครับผมก็ได้ทำงานประจำมาใช่ไหมครับเราก็เห็นแล้วว่างานประจำ มันอย่างไรผมก็เป็นคนที่ไปศึกษาครับผมก็เปิดโลกกว้างตัวเองครับไปหาลองทำประกันดูไปทำเครือข่ายนะครับไปทำเครือข่ายไปก็ไปทำไปแล้วก็ไม่ประสบผลสำเร็จครับเพราะไปแล้วเราไม่เรียนครับไปแล้วไม่เรียนแล้วก็ไปหาที่อื่นเพราะเวลาเราทำเครือข่ายนะครับ เราจะมีคนมาหาเรา ตลอดเวลาเลยเขารู้ว่าเราทำเนี่ยเราเปิดใจแล้วไงครับตอนนั้นเนี่ย อีโก้ก็มีอยู่ครับแต่ว่าไม่เยอะนะครับเขาก็ถามว่า เฮ้ย เพื่อนไปไหนมาเนี่ย อ๋อก็ไปเที่ยวเล่นเอาแล้วถุงเนี่ย อะไรเนี่ยเอ๊ะมึงทำบริษัทนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยบอกไม่ได้เขาฝากกูมาซื้อทั้งที่เราทำอยู่ก็ไม่กล้าบอกเขานะ อันนั้นคือตอนแรกๆครับแล้วไปทำปั๊บเนี่ยเราตั้งใจทำเลย แต่ไปเจอแผนการตลาดมันไม่โอเคครับ แล้วพอตั้งใจอีกแผนการตลาดโอเคเราเรียนรู้เอ้าบริษัท ทำไปทำมาบริษัทคือปิดตัวไปเลยก็มี นะครับบางทีไม่ครบวงจรสักเรื่องเลย จนผมได้มีโอกาสเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วเนี่ยผมได้เรียนรู้ทุกอย่างครบสมบูรณ์แบบตามปีเตอร์ดักเกอร์บอกเลย ทั้งแผนทั้ง ผู้บริหารอะไรดีทุกอย่างเลย จนผมทำถึงวันสุดท้ายในการเกษียณอายุราชการ แต่ผมก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายแต่สำเร็จเป็นขั้นๆแต่ยังไม่ถึงเป้าหมายของผม ครับสิ่งที่ไม่ถึงเป้าหมายของผมคืออะไรครับ เพราะว่ารายได้ที่ตั้งเอาไว้มันไม่ถึงสิ่งที่เราต้องการนั่นถือว่ายังไม่สำเร็จครับ เพราะผมไปทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าซึ่งวันนี้มันมีตัวที่แบบเข้ามาแข่งขันเยอะแยะมากมายและเราเองนะครับรู้จุดบอดเลยว่าเราจุดบอดคืออะไรคือหนึ่งเราไม่ได้สร้างฐานแต่แรกครับ อันนี้มัน ผมที่มาทำครั้งนี้ผมตั้งใจเอาไว้ว่าสิ่งที่ผมเนี่ยครับเคยเจอมาก่อนแล้วมันเป็นประสบการณ์ที่มันไม่ทำให้เรารุ่งเรืองตามที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ ผมจะไม่เป็นแบบนั้นอีก ยกตัวอย่างครับ เราจะเป็นคนที่ comfort zone คืออยู่ในโซนที่สบายแล้วก็ไม่อยากออกไปไหนนะ อันที่สองก็คือว่า คือบางทีพอเรา พออยู่ได้แล้วอะคือก็ยังไม่อยากกระตือรือร้นที่จะสร้างฐานอะไร ครับเหมือนกับว่าเราลืมคิดไปว่าคนที่ตามข้างหลังเข้ามาเนี่ยเขาก็มีความฝันของเขาแต่เราเนี่ย อาจจะดับฝันเขาเพราะว่าเราไม่ได้เป็นไอดอลเขานะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับผมก็เจอมาเยอะเลยทำให้เราเนี่ยมาคิดว่าคราวนี้นะผมจะทำอะไรคือเปลี่ยนตัวเองเลยครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ การเรียนรู้เนี่ยผมต้องการเรียนตั้งแต่เริ่มต้นไม่รู้อะไรเลย แม้จะเรามีอะไรในหัวอยู่มากมาย ผมเนี่ยบอกตรงเลยผมไม่ได้เอาไปทิ้งนะครับแต่ผมไม่ได้เอามาใช้ครับ แต่ผมจะดึงเอามาใช้เมื่อมันตรงกันเท่านั้นเอง อย่าลืมนะครับหลายท่านในที่นี้เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเป็นผู้ที่ประสบผลสำเร็จเป็นคนที่เป็นเศรษฐีด้วยซ้ำไปหลายท่าน ท่านก็มาเรียนเหมือนกัน และท่านเหล่านี้จะไปได้ไกลเพราะท่านมีประสบการณ์ ทุกคนที่มีประสบการณ์ผมต้องนับถือนะ หลายท่านมีประสบการณ์ครับ แต่ทำไมต้องเรียนเพราะเรามาทำสิ่งใหม่ครับ ใหม่ที่หนึ่งก็คือว่า วันนี้บริษัทคำว่า Oxcash เราต้องเขียนบ่อยๆนะครับถึงจะเขียนถูก แล้วพูดบ่อยๆถึงจะพูดได้ชัดนะแค่คำพูดอย่างเดียวอันที่สองเราต้องมาเรียนรู้ว่า Oxcash นี่เขาคืออะไรกว่าจะรู้ว่าคืออะไรเนี่ย นะมันใช้เวลานานเหมือนกันนะครับแล้วเราไปเรียนที่อื่นไม่ได้ด้วยนะครับบอกว่าไปขอศึกษาก่อน เราจะไปศึกษาที่ไหน ผมก็เอ๊ะผมบอกดร.พิษเดี๋ยวผมลองศึกษาผมพอมีรู้ดร.พิษก็เอาลองดูครับพี่แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเร็วนะอะไรอย่างเงี้ยไปหา อาจารย์ ดิมเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็ลองฟังดูพอมาหามันไม่เห็นจริงๆนะครับพอไปดูแผนการตลาดนู้นสมัยตรอนอะไรนู่นนะครับก็มีนะครับอยู่ใน YouTube อ่ะแต่มันก็ได้แผนการตลาดอยู่คร่าวๆแต่เพียงแค่ว่าเฮ้ยถ้าเราเอามาใช้มันไม่ได้ครับเพราะอะไรครับคนอื่นเป็นคนพูดไงครับเวลาเขาไปหาเขาก็จะไปหาคนนั้นไง เหมือนคุณไพพรมใช่ไหมครับไปอยู่ใน YouTube ไปเห็นเกิดมีคนนี้เขาก็ต้องไปหาคนนั้นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นผมก็ถึงบอกว่าวันหนึ่งนะครับผมก็อยากจะได้คลิปที่เป็นคนของเราเองแล้วก็ส่งไปให้เขาแล้วก็มีชื่อบุญส่งสุภเดชมีเบอร์โทรอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเขาก็จะได้สมัครกับเราไงครับเพราะจำเป็นนะเพราะว่าเราจะต้องไปแนะนำเขาใช่ไหมครับ สิ่งที่สองที่ผมจะต้องปรับตัวเองและนอกจากการเรียนรู้แล้วเนี่ยนะครับ ผมก็จะต้องปรับในเรื่องของบุคลิกภาพนะครับ บุคลิกภาพของเราถ้าอยู่กับบ้านเราอาจจะนุ่งเกงขาสั้นนะอาจจะอนุนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อเป็น private ไปก็แล้วแต่งานเหมาะสมนะครับไปแต่ถ้าเราไปทำธุรกิจนะครับ ก็มีโค้ชครูหลายท่านสอนนะครับว่า บุญทรงเนี่ยคือเวลาที่เราจะไปตลาดเนี่ยก็ตื่นเช้ามาให้อาบน้ำเลยแต่งตัวดีๆเลยครับถ้าเราทำธุรกิจเราต้องเตรียมพร้อมตั้งแต่เช้าเลยแต่งตัวไว้เลยครับเราไม่รู้หรอกว่าวันนี้เราจะต้องไปเจอใครแม้จะไปตลาดก็แต่งตัวให้ดูดีไว้ก่อนแต่ไม่ถึงขั้นกับผูกไทนะครับไปซื้อกับข้าวไม่ต้องผูกไทก็ได้แต่แต่งตัวหวีผมหน้าตา ดูหล่อเหลาออกการพอสมควรแล้วก็ดูแล้ว เป็นบุคลิกที่สะอาดสะอ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นก็ไปดูแล้วมันเป็นจุดโดดเด่นนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยเขาก็บอกว่าเตรียมตัวเอาไว้อันนี้ผมก็ได้ใช้แล้วนะครับ อันที่3นะครับในการเปลี่ยนก็คือว่า เราจะต้องคิดบวกแบบต้องไม่มีแม้แต่นิดเดียวว่าลบเลยนะ ถ้าเราจะคิดลบเรื่องใดก็แล้วแต่ในเรื่องของ Oxcash ไม่ว่าโค้ชนะครับไม่ว่าเรื่องของแผนการตลาดไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะต้องหาวิธีมาทำให้เราเนี่ย มีความ เข้าใจว่า วันนี้เราต้องนะครับ ไปจุดหมายอย่างไรอะไรที่มันไม่จำเป็นนะครับหมายความว่า ถ้าเราจะไปงานใหญ่ เราอย่าเตะปากหมาข้างทาง อย่าแวะ อะไรเล็กๆน้อยๆครับให้ไปข้างหน้าเลย หลีกมันออกไปอันนี้ผมก็ได้มาเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมเองก็ตั้งใจนะครับเพราะว่าเกษียณมานะครับ ก็มีทรัพย์สมบัติพอสมควร ที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ แต่สิ่งที่เรามุ่งหวังและ อยากจะเจอก็คืออยากสำเร็จในธุรกิจที่เป็นธุรกิจ ใหม่ล่าสุดที่ผมเองมีความใฝ่ฝัน ด้านนี้นะครับด้านแพลตฟอร์มนี้นะครับซึ่งไม่เคยรู้แต่ว่าศึกษามาอยู่ว่าอยากจะสำเร็จจริงๆเลย ใน Oxcash นี่แหละก็เลยตั้งใจครับว่าวันนี้อย่างเมื่อวานนะครับผมก็ไป take form กับหลานที่เป็นพยาบาลนะครับทั้งสองสามีภรรยาสิ่งหนึ่งที่ไปก็คือว่าเราก็ถามข้อมูลข่าวสารทุกอย่างเรารู้อยู่แล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราไม่รู้ เรื่องวิธีคิดในการดำรงชีวิตปรากฏว่าในโรงพยาบาลนะครับที่อยู่ในเขตแถวบัวใหญ่ก็เราเอาผมอนุญาตแล้วกันในแถวนี้นะครับที่เขาเป็นพยาบาลเป็นอะไรเนี่ยเขาเคยไปลงแพลตฟอร์มที่เขาหลอกมาเนี่ยเสียเงินจากคนที่มีเงินเยอะๆนะครับหลายแสนบาทที่เก็บเอาไว้ขึ้นเวรต่างๆเนี่ยปรากฏว่า หมดไปกับสิ่งเหล่านี้นั่งร้องไห้ครับทำไงไปยืมเงินรายวันครับรู้ไหมครับว่าขณะที่คุณจะต้องไปดูแลคนไข้นะครับ จิตใจคุณก็ต้องดีมากพอสมควร แต่จะต้องมีคนนะครับขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อมาตามหาว่าคุณยังไม่ส่งรายวันเลยเนี่ย มันจะเป็นยังไงครับลองคิดดูครับผมเองนี่สลดใจมากแล้วก็เจอเรื่องแบบนี้เนี่ยผมก็เลยตั้งใจว่าผมจะไปคุยกับคนเหล่านี้ เพราะเขาเองเนี่ยก็จะต้องอยู่กับโลกใบนี้กับเราด้วยเช่นเดียวกัน ก็ซึ่งผมได้บอกเลยว่าวันนี้ ไม่ต้องไปสนใจอะไรหรอกครับถ้าเราคิดว่า Oxcash มันบริสุทธิ์ Oxcash มันสามารถที่จะทำชีวิตได้โดยที่ไม่เบียดเบียนคนอื่นและ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับและ Oxcash ก็ไม่ทำให้เราผิดกฎหมายถ้าเราทำถูกต้องตามหลักการอันนี้ก็มันน่าทำอยู่แล้วครับแล้วเราก็เห็นอยู่แล้วว่า การให้ของคุณแอบบี้นะครับต้องขอบคุณท่านมากๆเลยที่ทำแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันก็จะ ทำให้เราเนี่ยครับพวกเราจะไปด้วยกันนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่ได้รับฟังในวันนี้ผมเองก็ขอบคุณนะครับโค้ชครูทุกท่านแล้วก็โค้ชทุกๆท่านแล้วก็ทีมงานทุกท่านเลยในสมาชิกวันนี้ก็ขอให้มีความสุขและก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองพร้อมกับแรงบันดาลใจให้กับทีมที่ผ่านมารับผิดชอบไปร่วมกันสนุกไปด้วยกันรอยยิ้มไปด้วยกันมีความสุขไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้คืนไมค์ให้กับ MC ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สุดยอดนะคะ ท่านผอ.บุญส่งนะคะ เป็นอะไร